สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอาจารย์อนุรักษ์ วันนี้เรามาศึกษากันต่อในหัวข้อขั้นตอนในการอ่านเพื่อแสดงทัศนะครับ
แค่อ่านหนังสือธรรมดาธรรมดาคนอ่านยังเบื่อเลยนะครับ นี่ยังต้องมาอ่านเพื่อแสดงทัศนะให้ยากขึ้นไปอีกเหรอครับ
อย่าคิดว่าการเรียนรู้คือสิ่งที่น่าเบื่อสิครับน้องฮูก การอ่านทุกประเภทล้วนแล้วแต่มีความน่าสนใจในแบบของมันแตกต่างกันไปครับ
ยังไงเหรอครับอาจารย์พี่อาร์ต
ก็อย่างการอ่านเพื่อแสดงทัศนะที่เรากำลังจะเรียนกันนี่ไงครับ นอกจากจะเป็นกระบวนการการรับสารอย่างหนึ่งแล้วนะครับ การที่เรารู้จักแสดงทัศนะต่อเรื่องที่อ่านก็จะเป็นการช่วยฝึกฝนให้เราได้รู้จักการแสดงความคิดเห็นคิดวิเคราะห์ รวมทั้งต่อยอดความคิดจากเรื่องที่อ่านไปได้ยังไงล่ะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างที่ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าการอ่านแต่ละประเภทจำเป็นต้องมีขั้นตอนในการอ่านที่แตกต่างกันออกไปและการอ่านเพื่อแสดงทัศนะก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับน้องฮูก
ขั้นตอนในการอ่านเพื่อแสดงทัศนะประกอบด้วย 1. การจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่อ่าน 2. วิเคราะห์องค์ประกอบของแต่ละส่วน และ 3. การแสดงทัศนะต่อประเด็นสำคัญของเรื่อง สรุปว่าการอ่านเพื่อแสดงทัศนะต้องมีขั้นตอนสำคัญ3ขั้นตอนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับน้องฮูก งั้นเรามาเริ่มเรียนกันทั้ง3ขั้นตอนไปพร้อมกันเลยนะครับ น้องฮูกพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับอาจารย์พี่อาร์ต
ดีมากครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ
ขั้นตอนที่ 1 การจับประเด็นสำคัญหรือสาระสำคัญของเรื่องเป็นสิ่งที่ผู้อ่านต้องคำนึงถึงเป็นประการแรก เพราะการทำความเข้าใจสาระสำคัญหรือใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไร และผู้เขียนกล่าวถึงเรื่องนั้นไว้อย่างไร โดยงานเขียนแต่ละประเภท ผู้เขียนมีเจตนาในการเขียนอาจจะเป็นเพื่อนำเสนอความรู้หรือเรื่องราวข่าวสารเพื่อสร้างความเพลิดเพลินหรือเพื่อโฆษณาชักชวน ดังนั้นในการจับประเด็นหรือสาระสำคัญของเรื่อง สามารถพิจารณาได้จากเนื้อหาของงานเขียน ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามรูปแบบของงานเขียน อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการจับประเด็นสำคัญของเรื่อง
ขั้นตอนต่อไปคือการวิเคราะห์องค์ประกอบในแต่ละส่วนครับ
ตื่นเต้นจังเลยครับอาจารย์ เราไปเรียนกันต่อเลยดีกว่าครับ
ได้สิครับ งั้นไปกันเลยครับผมนะฮูก
ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์องค์ประกอบในแต่ละส่วน เมื่อผู้อ่านเข้าใจสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปต้องวิเคราะห์องค์ประกอบในแต่ละส่วนของเรื่องที่อ่าน โดยพิจารณาจากข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น จุดประสงค์ของผู้เขียน น้ำเสียงของผู้เขียน ตลอดจนกลวิธีการใช้ภาษาของผู้เขียน
แต่ในขั้นตอนนี้ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนิดหนึ่งนะครับน้องฮูก
อะไรเหรอครับอาจารย์พี่อาร์ต
ไปครับเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับ อย่าเพิ่งทำหน้างงแบบนั้นสิครับ
เมื่อผู้อ่านเข้าใจสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปต้องวิเคราะห์องค์ประกอบในแต่ละส่วนของเรื่องที่อ่าน ดังรายละเอียดดังนี้ 2.1 ข้อเท็จจริง คือข้อเท็จจริงหรือข้อมูลจริงที่ผู้เขียนนำเสนอให้ผู้อ่านได้ทราบ สังเกตได้จากข้อมูลที่เป็นสถิติรายงานการวิจัย ผลสำรวจ หรือข้อมูลที่มีแหล่งอ้างอิงเป็นที่ยอมรับ 2.2 ข้อคิดเห็น สังเกตจากคำว่า น่าสังเกตว่า คิดว่า เห็นว่า น่าจะ ควรจะ ควรพิจารณาว่า ข้อคิดเห็นนั้นเป็นข้อคิดเห็นที่สร้างสรรค์หรือไม่ มีความเป็นกลางหรือมีอคติมากน้อยเพียงใด และที่สำคัญคือมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ 2.3 จุดประสงค์ของผู้เขียน บทอ่านในแต่ละเรื่องย่อมมีจุดประสงค์ในการเขียนที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ผู้อ่านควรพิจารณาให้ถ้วนถี่ว่าผู้เขียนมีจุดประสงค์ในการเขียนเช่นไร เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้เขียนที่มีเจตนาไม่เหมาะสม 2.4 น้ำเสียงของผู้เขียน แสดงถึงความรู้สึกที่ผู้เขียนมีต่อประเด็นที่นำเสนอในบทอ่านนั้น เช่น น้ำเสียงชื่นชม เสียดสีประชดประชัน หรือไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรง น้ำเสียงจะสื่อถึงอารมณ์และความคิดของผู้เขียนได้ 2.5 กลวิธีการนำเสนอของผู้เขียน การวิเคราะห์กลวิธีการนำเสนอคือการพิจารณาเจตนาในการเขียนของผู้เขียนหรือความหมายของบทอ่านนั้น โดยมีกลวิธีการวิเคราะห์บทอ่านแต่ละประเภทต่างกันไป
เป็นไงกันบ้างครับน้องฮูกเรียนมา2ขั้นตอนแล้ว พอจะเข้าใจหรือยังครับ
เข้าใจแล้วครับ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 และแบบนี้ครบทุกขั้นตอนหรือยังครับ
เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
ขั้นตอนอะไรเหรอครับอาจารย์พี่อาร์ต
ขั้นตอนของการแสดงทัศนะแล้วครับผม
ขั้นตอนที่ 3 เมื่อผู้อ่านได้อ่านบทอ่านแต่ละประเภทต่างๆจนเข้าใจและได้วิเคราะห์องค์ประกอบในแต่ละส่วนอย่างละเอียดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือ ผู้อ่านต้องแสดงทัศนะต่อประเด็นต่างๆที่ปรากฏในบทอ่าน ทั้งประเด็นหลักและประเด็นรองของเรื่องพร้อมแสดงเหตุผล นอกจากนี้ ยังอาจแสดงทัศนะต่อข้อคิดเห็นของผู้เขียนด้วยก็ได้ ตัวอย่างของการแสดงทัศนะข้างต้นเห็นได้ว่า รูปแบบคำประพันธ์ เป็นกลอนบทละครเนื้อเรื่อง เป็นสารที่โน้มน้าวใจ โดยกล่าวว่า คนไทยทุกคนต้องมั่นคงเข้มแข็งอย่าแตกความสามัคคี การนำเสนอผู้เขียนใช้วิธีการนำเสนอข้อเท็จจริงแบบตรงไปตรงมา การใช้ภาษา มีการใช้ภาษาง่ายๆตรงไปตรงมา การแสดงทัศนะ ผู้เขียนมีเจตนาที่จะโน้มน้าวใจให้คนไทยทุกคนมีความรักความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันเพื่อให้ชาติไทยอยู่รอดและมีความเจริญรุ่งเรือง
เห็นไหมล่ะครับว่าการอ่านแสดงทัศนะนั้นไม่ยากเลยหากนิสิตปฏิบัติตามขั้นตอนที่กล่าวมาและหมั่นฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับแค่นี้ก็สามารถอ่านแสดงทัศนะได้ดีขึ้นแน่นอนครับ